อาเซียนก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันอาเซียนมีสมาชิกประเทศทั้งหมด สิบ ประเทศได้แก่ ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา โดยแต่ละประเทศจะให้ความร่วมมือกันในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การศึกษา การเกษตร อุตสาหกรรม สันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาค ประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศ ต่างเตรียมความพร้อมและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อยกระดับองค์กร ในการดูแลภูมิภาคให้ครอบคลุมและเพิ่มอำนาจ การต่อรองในเวทีโลก
ครับ สวัสดีคุณอาจารย์ผู้สอนอาจารย์วัฒนาร่มโพครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆปริญญาตรีปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้นะครับในรายวิชาสุนทรียศาสตร์นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมที่อยู่ภายในห้องนะครับ ไปศึกษาวัฒนธรรมของเขมรนะครับ ว่าทางเขมรหรือทางกัมพูชาประเทศกัมพูชานะครับ ว่าวัฒนธรรมของบ้านเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ช่องจอมนะครับ ก่อนที่จะข้ามไปประเทศกัมพูชาครับผม
ประเทศกัมพูชามีชื่อทางราชการว่า ราชอาณาจักรกัมพูชา ตั้งอยู่กลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือมีขนาดประมาณหนึ่งในสามของประเทศไทย กัมพูชามีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นระยะทางร่วม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร โดยมีพรมแดนติดกับประเทศไทยเป็นระยะทาง แปดร้อยสาม กิโลเมตร ติดกับลาวระยะทาง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และติดกับประเทศเวียดนามระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร รวมทั้งติดแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเป็นระยะทาง สี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ทิศเหนือ ติดกับประเทศไทย บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม และทิศตะวันตกติดกับไทยบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตาก
ครับ ตอนนี้นะครับคณะทัวร์ของเรานะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จตอนนี้ก็กำลังรอขึ้นรถนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแยกย้ายกันอยู่ สถานที่ต่างๆถ่ายรูปนะครับ รอขึ้นรถเตรียมไปโรงเรียนศิลปะการแสดงนะครับ ครับแน่นอนครับการเรียนนาฏศิลป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์ไทยหรือนาฏศิลป์ต่างชาตินะครับ ย่อมมีครู เขาจึงได้เรียกว่าศิษย์มีครูนะครับ ดูภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศนะครับ โรงเรียนสอนศิลปะการแสดงนะครับ ของประเทศกัมพูชานะครับ ดูน้องๆนะครับ ตอนนี้น้องๆกำลังทำพิธีคำนับครูนะครับ เชิญดูภาพบรรยากาศครับ
เขมรแดงหรือที่รู้จักกันในชื่อกองทัพแห่งชาติกัมพูชาประชาธิปไตย คือกองกำลังลัทธิคอมมิวนิสต์กัมพูชาที่เคยปกป้องราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งในขณะนั้นถูกเปลี่ยนชื่อเป็นกัมพูชาประชาธิปไตย ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขมรแดงถือเป็นตัวแทนความสำเร็จเชิงอำนาจของพรรคการเมืองลัทธิคอมมิวนิสต์ในกัมพูชา ที่ต่อมาได้พัฒนาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาและพรรคกัมพูชาประชาธิปไตย รูปแบบการปกครองของเขมรแดงมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสังคมใหม่ โดยใช้รากฐานการปกครองแบบเผด็จการ มีชนชั้นกรรมาชีพคือเป็นตัวขับเคลื่อน สิ่งแรกที่เขมรแดงกระทำหลังจากได้รับอำนาจคือ การกวาดต้อนประชาชนกัมพูชา ทั้งหมดจากกรุงพนมเปญและเมืองสำคัญอื่นๆ มาบังคับให้ทำการเกษตรและใช้แรงงานร่วมกันในพื้นที่ชนบท ส่วนข้าราชการเชื้อพระวงศ์ผู้มีการศึกษาก็จับตัวมาเพื่อขจัดทิ้ง การกระทำดังกล่าวส่งผลให้กัมพูชาต้องเสียชีวิตและถูกสังหารเป็นจำนวนถึง สามล้านคน การปกครองเขมรแดงสิ้นสุดในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อเวียดนามบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญพร้อมกับกองทัพปลดปล่อยกัมพูชาของฮุนเซนและกัมพูชากลุ่มอื่นๆที่ต่อต้านเขมรแดง
ครับตอนนี้ครับเราได้อยู่ที่บริเวณด้านหน้าปราสาทนะครับ เราก็ให้ไกด์อธิบายอีกทีครับว่าปราสาทนี้ทำไมมีประวัติความเป็นมาไง แล้วก็อยู่ตรงไหนของเมืองเสียมเรียบนะครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะทางเข้าของปราสาทเราจะสังเกตได้จากอ่าศิลานะคะที่สร้างเป็นกำแพงล้อมรอบของของตัวปราสาทนะคะแล้วก็จะมีทางเข้านะคะบริเวณทางเข้านะคะเราจะไม่ไม่เข้าแล้วก็เดินออกทางเดียวเหมือนปราสาทที่ประเทศไทยนะคะเราจะเข้าทางทางเดียวแล้วก็เดินออกด้านหลังนะคะเดเหมือนว่าเป็นอ่าวงเวียนนะคะ
ครับผม
ค่ะปราสาทปราสาทบรรทายศรีนะคะที่ที่ผมบอกไปว่าอ่าเป็นปราสาทหินทรายสีชมพูนะคะจะอยู่ด้านในนะคะบางบางคนคนไทยบอกเอ๊ะทำไมถึงเป็นสีชมพูนะคะแต่คนที่กัมพูชาหรือในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อกันว่าปราสาท อ่าหินสีแบบเนี้ยจะเป็นหินสีชมพูซึ่งหมายถึงผู้หญิงนะคะบรรทายทำไมถึงชื่อว่าบรรทายบรรทายเนี่ยบรรทายนี่มาจากคำว่าบั้นท้ายนะคะจะคล้ายๆภาษาไทยเลยบั้นท้ายของผู้หญิงนะคะนั่นก็คือว่าเป็นปราสาทของผู้หญิงหรือว่าเป็นป้อม เป็นคล้ายๆเป็นป้อมปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่พักของอ่าพระมหากษัตริย์ของภรรยาพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนนะคะความเชื่อต่างๆนะคะเดี๋ยวด้านในนะคะก็จะแกะสลักนะคะเป็นอ่ารูปต่างๆนะคะอยู่ด้านในเนี่ยจะสวยงามนะคะค่อนข้างละเอียดกว่าอ่าอยู่ประเทศไทยทับหลังเนี่ยก็ยังหาดูได้ง่ายแล้วก็เป็นทับหลังที่ที่ยังเป็นรูปแกะสลักเนี่ยเป็นของจริงนะคะซึ่งไม่ได้โดนขโมยเหมือนอยู่ประเทศไทยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวจะเรียนเชิญเข้าไปดูด้านใน
ครับตามมาดูเลยครับ ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านนอกของปราสาทนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านนอกของปราสาทนะครับ จะเห็นภาพบรรยากาศจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับ บรรยากาศจะสุดยอดมากครับสวยนะครับบรรยากาศที่อยู่ด้านอันนี้คือบริเวณด้านนอกนะครับชั้นในจะมีผู้คนนั่งอยู่เต็มเลยนะครับนี่คือบรรยากาศที่อยู่ด้านนอกจะมีแม่น้ำล้อมรอบปราสาทนะครับ อ่านะครับแล้วข้างในก็จะมีอัปสราบายนที่เราเข้าไปดูกันเมื่อสักครู่มีกำแพง มีชั้นสวรรค์อะไรของของประเทศครับนี่คือภาพบรรยากาศข้างนอกลมเย็นมากครับสุดยอด ครับตอนนี้ครับเราได้อยู่ข้างบนปราสาทของนครวัดนะครับตอนนี้เราอยู่กับไกด์ครับสวัสดีครับ
เอ่อสวัสดีค่ะชื่อกุ้งนางนะคะ
ชื่ออะไรครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ชั้นสูงสุดนะคะ ก็คือชั้นสวรรค์นะคะที่เอ่อเราขึ้นมากันนะคะ เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากครับแล้วโหบรรยากาศดีมากแต่ว่าผมอยากทราบประวัติมากครับว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงเรียกชั้นสวรรค์นะครับ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นชั้นสูงสุดนะคะ แล้วก็ที่พระเอ่อพระมหากษัตริย์เนี่ยได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้นะคะค่ะ
อ๋อครับแล้วผมอยากทราบว่าเนี่ยนครวัดเนี่ยครับสร้างเสร็จยังครับ
เอ่ ยังค่ะเพราะว่าปราสาทแห่งนี้นะคะได้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะแล้วก็ได้เหมือนคล้ายๆกับว่ามีคำสาปว่าไม่ให้เสร็จสักทีนะคะก็เลยได้มีการบูรณะซ่อมแซมมาตลอดนะคะก็เลยไม่เสร็จอย่างที่เราเห็นเนี้ยแหละค่ะ
เราได้อยู่บริเวณจุดกำแพงที่แกะสลักที่เขาว่ายาวที่สุดในโลกนะครับ เราได้อยู่ตรงส่วนกำแพงแกะสลักนะครับ และตรงนี้ก็คือทางขึ้นบันไดสวรรค์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงส่วนของที่เป็นกำแพงนะครับ เราจะดูภาพบรรยากาศข้างในนะครับ ว่ากำแพงยาวมากนะครับ เราจะเห็นภาพบรรยากาศของความเงียบสงบนะครับ เพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เพราะมีแต่กำแพงนะครับผมครับ ตอนนี้ครับเราได้อยู่กำแพงแกะสลักนะครับ เรื่องราวรามายณะนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ นี่คือกำแพงที่แกะสลักที่เขาว่ายาวที่สุดในโลกนะครับ ยังแกะยังไม่เสร็จนะครับ นี่นี่นะครับ เราจะดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือกำแพงแกะสลัก เรื่องราวของรามายณะครับครับตอนนี้ครับเราได้เดินทางมาสู่ปราสาทบายอนนะครับ เรายังอยู่กับไกด์คนเดิมนะครับ คือพี่กุ้งนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่กุ้งอธิบายว่าปราสาทบายอนมีลักษณะเด่นยังไง และมีความสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเชิญไกด์เลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกุ้งนางนะคะก็ปราสาทบายอนแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะก็จะสังเกตได้ว่ายอดเนี่ยจะเป็นหน้าที่คล้ายคลึงกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบสี่ยอดห้าสิบสองหน้านะคะก็ในที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นการเดินวนนะคะก็ขึ้นทางด้านหนึ่งแล้วก็ลงอีกด้านหนึ่งค่ะ
ครับผม งั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูภาพบรรยากาศข้างในว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปเลยครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ร้านซื้อของฝากนะครับของของทะเลสาบนะครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับแต่เราจะพาไปดูนะครับ ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับของชาวบ้านที่นี่ว่าเขาเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับของทะเลสาบนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับของคณะครูและน้องนะครับ เราจะไปดูจุดอื่น ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่เขตประเทศไทยแล้วนะครับนั่นคือเขตช่องจอมนะครับ นะครับ เราจะได้อยู่เขตช่องจอมนะครับ ก่อนที่เราจะกลับวิทยาลัยนะครับเราขอฝากองค์นี้ครับ นะครับแล้วเราก็กำลังจะแยกย้ายกันนะครับเก็บสัมภาระตัวเองขึ้นรถกลับวิทยาลัยนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับ